Conversations with God and Uncommon Dialogue Book three สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่มสาม อี พี สามสิบแปด บทที่แปด หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดถึงสองร้อยสี่ หยุดทำตัวขาดพร่องไม่สมบูรณ์ ถ้าอย่างนั้น ก็หาวิธีให้ผมเข้าใจเรื่องนี้ด้วยครับ เพราะผมได้ยินมาตลอดชีวิตเรื่องว่า มันเป็นที่ปรารถนาแค่ไหน มันเป็นเรื่องสูงส่งเพียงใด ที่ได้ยกระดับพลังกุณฑาลินีขึ้นจากจักระมูลฐาน รูทจักระ เรื่องนี้ยังเป็นเหตุผลหลักให้ผู้ปฏิบัติทางจิตวิญญาณไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ ผมรู้ครับว่าตอนนี้มันออกนอกเรื่องความตาย ขอโทษจริงๆนะครับ ที่ลากมาเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกันนะครับ จะขอโทษทำไม การพูดคุยพาไปเรื่องไหน ก็ให้มันเป็นตามธรรมชาติ ซึ่งหัวข้อที่เราคุยกันในบทสนทนานี้ ก็เป็นเรื่องของความหมายแห่งการเป็นมนุษย์ที่แท้ เรื่องว่าชีวิตเป็นอย่างไรในจักรวาลนี้ นี่แหละหัวข้อเดียวที่เราคุยกันอยู่ และเรื่องนี้ก็ไม่ได้หลุดประเด็นเลย การอยากรู้เกี่ยวกับความตายก็ไม่ต่างจากการอยากรู้เกี่ยวกับชีวิต ประเด็นนี้เคยบอกไปแล้วถ้าการแลกเปลี่ยนกันตรงนี้จะทำให้เราขยายความสนใจไปครอบคลุมกิจกรรมที่ทำให้กำเนิดชีวิต ซึ่งเวลาเดียวกันก็เป็นกิจกรรมที่เชิดชูชีวิตได้อย่างสุดยอด ก็ให้มันเป็นไปตามนั้นเถิด แต่ตอนนี้เอาให้ชัดเรื่องหนึ่งก่อนก็คือ ไม่จำเป็นว่าคนที่มีระดับจิตขั้นสูงจะต้องละวางการแสดงออกทางเพศทุกอย่าง และยกระดับพลังงานทางเพศทั้งหมดขึ้น ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ป่านนี้คงไม่มีคนที่มีระดับจิตขั้นสูงเหลือแล้ว เพราะวิวัฒนาการทั้งหมดจะหยุดอยู่กับที่ อืม เป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดทีเดียวครับ ใช่ ฉะนั้นถ้าใครบอกว่า ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดจะไม่มีเพศสัมพันธ์เด็ดขาด และชี้ว่านี่คือเครื่องหมายของความศักดิ์สิทธิ์ แสดงว่าเขายังไม่เข้าใจว่าชีวิตมีไว้ทำอะไร ขอทำความเข้าใจให้ชัดไปเลยว่า ถ้าอยากหาเกณฑ์ตัดสินอะไรสักอย่าง ว่ามันดีต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์หรือเปล่า เธอก็ลองถามตัวเองง่ายๆว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกคนทำอย่างนั้น เป็นตัววัดที่ง่ายมาก แล้วก็แม่นยำมากด้วย ถ้าทุกคนทำเรื่องเดียวกัน แล้วผลออกมาเป็นประโยชน์สูงสุดต่อมวลมนุษย์ แสดงว่ามันอยู่ในขั้นสูง แต่ถ้าทุกคนพร้อมใจทำอะไรสักอย่าง แล้วส่งผลให้มนุษย์บนโลกฉิบหายวายป่วง มันก็ไม่ใช่เรื่องสูงส่งที่ควรแนะนำ เห็นด้วยไหม แน่นอนครับ ถ้าอย่างนั้น เธอก็เพิ่งเห็นพ้องว่า ไม่มีบรมครูที่แท้คนไหนจะป่าวประกาศว่า การถือพรหมจรรย์คือมรรควิธีสู่การบรรลุธรรม แต่ตัวแนวคิดที่บอกว่า การละเว้นเรื่องทางเพศถือเป็นเรื่องสูงส่ง และการแสดงออกทางเพศ คือความปรารถนาขั้นต่ำ นี้แหละ ที่ทำให้ประสบการณ์ทางเพศเป็นเรื่องน่าละอาย ทั้งยังสร้างความรู้สึกผิด และความวิปริตร้อยแปดเกี่ยวกับเรื่องทางเพศขึ้น แต่ถ้าเราไม่เห็นด้วยกับการละเว้นเรื่องทางเพศ เพราะว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการสืบพันธุ์ อย่างเนี้ยจะถูกโต้กลับมาได้ไหมครับว่า ถ้าใช้กามกิจเพื่อสืบพันธุ์เสร็จแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปมีเพศสัมพันธ์อีกครับ เราไม่ได้มีเพศสัมพันธ์เพราะเป็นความรับผิดชอบต่อมวลมนุษย์ที่จะต้องสืบพันธุ์ เรามีเพศสัมพันธ์เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่จะทำ มันฝังอยู่ในหน่วยพันธุกรรม เธอแค่ทำไปตามข้อกำหนดทางชีวภาพ ใช่เลยครับ สัญญาณทางพันธุกรรมนี่แหละที่ขับดันให้สายพันธุ์ได้อยู่รอด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรื่องนี้ไม่เป็นปัญหาอีกแล้ว อย่างนี้ถือเป็นเรื่องสูงส่งหรือเปล่าครับ ถ้าเราเพิกเฉยต่อสัญญาณ เธอแปลสัญญาณผิด ข้อกำหนดทางชีวภาพไม่ได้รับประกันการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ แต่รับประกันว่าเธอจะได้มีประสบการณ์ถึงความเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นธรรมชาติแท้จริงของตัวเธอ การสร้างชีวิตใหม่เกิดขึ้นเมื่อเข้าถึงสภาวะหนึ่งเดียวแล้ว แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เธอจะเข้าถึงสภาวะนั้น ถ้าการสืบพันธุ์คือเหตุผลเดียวในการแสดงออกทางเพศ ถ้ามันไม่ได้เป็นอะไรมากกว่าแค่ระบบจัดส่ง เธอก็ไม่จำเป็นต้องไปมีอะไรกับใครอีก แค่เอาองค์ประกอบทางเคมีของชีวิต มาตีผสมให้เข้ากันในจานเพาะเชื้อก็ได้แล้ว ทว่ามันจะไม่ตอบสนองแรงกระตุ้นพื้นฐานที่สุดของวิญญาณ ซึ่งมากกว่าแค่การสืบพันธุ์อย่างมาก แต่ยังเกี่ยวกับการรังสรรค์ตัวตนขึ้นใหม่ตลอดเวลา ซึ่งข้อกำหนดทางชีวภาพไม่ได้มีไว้ให้สร้างชีวิตเพิ่มขึ้น แต่เพื่อให้มีประสบการณ์ถึงชีวิตได้มากขึ้น และให้ประสบกับชีวิตอย่างที่มันเป็นจริงๆ ซึ่งก็คือเป็นการสำแดงออกของความเป็นหนึ่ง อ๋อ นี่คือเหตุผลที่ท่านจะไม่ห้ามให้คนมีเพศสัมพันธ์ ถึงแม้คนนั้นจะหยุดมีลูกไปนานแล้วเหรอครับ แน่นอน แต่บางคนบอกไว้อะครับว่าเราควรหยุดมีเพศสัมพันธ์หลังจากหยุดมีลูกแล้ว แล้วยังบอกอีกว่าคู่ไหนที่ยังปฏิบัติกามกิจต่อไป ถือว่าดึงตัวเองลงไปอยู่กับแรงขับในระดับกายนะครับ ใช่ แล้วการทำอย่างนั้นก็ไม่ใช่เรื่องสูงส่ง แต่เป็นแค่พฤติกรรมของเดรัจฉานซึ่งอยู่ระดับต่ำกว่าธรรมชาติที่สูงส่งของมนุษย์ นี่ไง ทำให้ต้องกลับไปที่เรื่องจักระหรือศูนย์พลังต่างๆในร่างกาย ก่อนหน้านี้ฉันบอกว่า ยิ่งยกระดับพลังชีวิตให้สูงขึ้นผ่านกายหยาบของเธอ สภาวะจิตของเธอก็ถูกยกระดับขึ้นด้วย ใช่เลยครับ ดูเหมือนประโยคนั้นจะสื่อสารว่า ห้ามมีเพศสัมพันธ์นะครับ ไม่ใช่แล้ว ไม่ได้สื่ออะไรแบบนั้น ถ้าเธอเข้าใจ เธอจะรู้ว่ามันไม่ใช่ ย้อนไปที่ความเห็นก่อนหน้าของเธอนะ และพูดบางเรื่องให้ชัด นั่นคือ ไม่มีอะไรต่ำช้าในการมีเพศสัมพันธ์ แต่เธอต้องโยนความคิดนี้ทิ้งไปจากใจ จากวัฒนธรรมของเธอ ไม่มีอะไรที่ต่ำ หยาบช้า น่ารังเกียจ เสื่อมเสีย หรือผิดบาป เกี่ยวกับประสบการณ์ทางเพศที่เร่าร้อนด้วยไฟปรารถนา แรงกระตุ้นทางกาย ไม่ได้แสดงถึงพฤติกรรมของเดรัจฉานขั้นต่ำ แรงกระตุ้นพวกนั้นถูกฝังไว้เป็นส่วนหนึ่งของระบบ โดยฉันเอง เธอคิดว่าใครเป็นคนทำให้ออกมาในลักษณะนั้น กระนั้นแรงกระตุ้นทางกาย ก็เป็นแค่ส่วนผสมเดียวในการผสมผสานอันซับซ้อนของการตอบสนองที่เธอทุกคนมีต่อคนอื่น จำไว้ว่าตัวเธอมีสามสภาวะในหนึ่งเดียว ซึ่งดำรงอยู่พร้อมจักระหรือศูนย์พลังงานทั้งเจ็ด เมื่อไหร่ที่เธอตอบสนองใครจากทั้งสามสภาวะและเจ็ดศูนย์พลังงานในคราวเดียว เธอจะได้รับประสบการณ์สุดยอดที่ใฝ่หามาช้านาน เป็นประสบการณ์ที่เธอเกิดมาเพื่อมัน ไม่มีอะไรชั่วร้ายหรือไม่ดีเกี่ยวกับพลังงานพวกนี้ แต่ถ้าเธอเลือกใช้แค่ด้านเดียว เธอจะเป็นคนที่ขาดพร่อง และจะไม่ดีขึ้นมาจริงๆ เพราะมันยังไม่ครบถ้วน ยังตกหล่นอยู่ เวลาที่เธอขาดพร่อง นั่นคือ เธอไม่ได้เป็นตัวเองให้สมบูรณ์ นี่แหละความหมายของคำว่า ชั่วร้าย หรือไม่ดี โว้ว เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้ว คำเตือนเกี่ยวกับเรื่องทางเพศสำหรับคนที่เลือกจะยกระดับจิตนั้น ไม่เคยเป็นคำเตือนที่มาจากฉัน หากแต่เป็นคำเชิญ และคำเชิญก็เป็นคนละอย่างกับคำเตือน แต่เธอก็เอาไปปนจนเป็นเรื่องเดียวกัน คำเชิญนี้ไม่ได้บอกให้เธอหยุดมีเพศสัมพันธ์ แต่ให้หยุดทำตัวขาดพร่องไม่สมบูรณ์ ไม่ว่าจะทำอะไร มีเซ็กส์ กินอาหารเช้า ไปทำงาน เดินทอดน่องริมหาด กระโดดเชือก หรืออ่านหนังสือดีๆสักเล่ม ทุกอย่างที่เธอทำ ขอให้ทำหมดทั้งตัว หัวใจ และวิญญาณ ทำด้วยตัวตนอันครบถ้วนเป็นหนึ่ง ถ้าเธอมีเพศสัมพันธ์จากแค่จักระระดับล่าง เท่ากับเธอ กำลังขับเคลื่อนพลังจากจักระมูลฐานอย่างเดียว ซึ่งจะพลาดประสบการณ์ด้านที่บรรเจิดสุดยอดไป ทว่า หากเธอรู้สึกรักอีกฝ่าย และขับเคลื่อนจากศูนย์พลังงานทั้งเจ็ดไปพร้อมกับความรู้สึกรักนั้น เธอจะได้สัมผัสประสบการณ์สุดยอด แล้วภาวะนี้ จะไม่ศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง นั่นสินะครับ ยังไงก็นึกไม่ออกครับว่า ประสบการณ์แบบนั้นจะไม่ถือเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง ฉะนั้น คำเชิญให้ยกระดับพลังชีวิตผ่านกายเนื้อ สู่จักระด้านบนนั้น ก็ไม่ใช่การชี้แนะและเรียกร้องให้เธอตัดขาดจากจักระระดับล่างใดๆทั้งสิ้น ถ้าเธอยกระดับพลังงานขึ้นสู่จักระอนาหตะ ฮาร์ทจักระ ขยายความนะคะ อนาหตะหรือฮาร์ทจักระอยู่ตรงระดับหัวใจตรงแนวกระดูกสันหลัง กลับไปที่เนื้อหาค่ะ หรือกระทั่งจักระสหัสราน คราวจักระ ขยายความเพิ่มจากผู้แปลนะคะ คราวจักระอยู่ตรงกลางกระหม่อม ภาษาไทยเรียกว่าจักระสหัสราน กลับไปที่เนื้อหาค่ะ ถ้าเธอยกระดับพลังงาน ขึ้นสู่จักระอนาหตะ ฮาร์ทจักระ หรือ กระทั่งจักระสหัสราน คราวจักระ นั่นไม่ได้หมายความว่า พลังงานจะไม่สามารถอยู่ที่จักระมูลฐานไปพร้อมกัน ความจริงถ้าไม่มีพลังงานอยู่ตรงจักระนั้น ถือว่าพลังของเธอขาดตอน เมื่อไหร่ที่ยกระดับพลังชีวิตขึ้นสู่ศูนย์พลังงานในระดับบนบน เธออาจเลือกที่จะมีหรือไม่มีประสบการณ์ทางเพศกับคนอื่น แต่ถ้าเลือกจะไม่มี มันก็ไม่ใช่เพราะว่าทำอย่างนั้นแล้วจะละเมิดกฎจักรวาลว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ หรือเพราะจะทำให้เธอเป็นผู้สูงส่งยิ่งขึ้น แต่ถ้าเธอเลือกจะมีสัมพันธ์ทางเพศกับคนอื่น มันก็จะไม่ฉุดให้เธอลงต่ำสู่ระดับจักระมูลฐานอย่างเดียว เว้นแต่เธอจะขาดการเชื่อมโยงกับจักระระดับบน ฉะนั้นตรงนี้คือคำเชิญ ไม่ใช่คำเตือน ทว่าเป็นคำเชิญ ซึ่งก็คือ จงยกระดับพลังชีวิตของตัวเองขึ้นสู่ระดับสูงสุดเท่าที่ทำได้ในแต่ละห้วงขณะ แล้วชีวิตเธอจะยกระดับขึ้น ซึ่งไม่เกี่ยวกับว่าจะมีเพศสัมพันธ์หรือไม่ แต่เกี่ยวกับการยกระดับจิตสำนึกไม่ว่าเธอจะทำอะไร เข้าใจแล้วครับ ได้รู้สักทีครับ ถึงแม้ผมจะยังไม่รู้วิธียกระดับจิตก็ตาม ผมไม่คิดว่าตัวเองจะรู้วิธียกระดับพลังชีวิตผ่านศูนย์พลังงานต่างๆในร่างกาย และคนส่วนใหญ่ก็อาจไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่า ศูนย์พลังงานพวกนี้คืออะไรอะครับ ใครที่กระตือรือร้นอยากรู้เกี่ยวกับสรีรวิทยาแห่งจิตวิญญาณให้มากขึ้น สามารถหาความรู้ได้ไม่ยาก เพราะฉันให้ข้อมูลเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แล้วในแหล่งอื่น ด้วยภาษาที่เข้าใจชัด หมายถึงในหนังสือเล่มอื่นๆล่ะครับ จากนักเขียนคนอื่นๆอย่างนั้นหรือเปล่าครับ ถูกต้อง ไปอ่านงานเขียนของดีพักโชปรา ชายคนนี้เป็นหนึ่งในผู้อธิบายเรื่องนี้ได้กระจ่างที่สุดในโลกเวลานี้ เข้าใจทั้งความเร้นลับของมิติทางจิตวิญญาณและศาสตร์ของมัน ยังมีผู้นำสารที่เยี่ยมยอดคนอื่นๆอีก หนังสือของคนเหล่านี้ไม่ได้บอกแค่วิธียกระดับชีวิตขึ้นไปตามแนวสันหลังของร่างกาย แต่ยังบอกวิธีออกจากกายเนื้อนี้ไปเลยด้วย การอ่านข้อมูลเหล่านี้จะทำให้เธอระลึกขึ้นว่า มันเบิกบานแค่ไหนที่ได้ละจากรูปกายนี้ และเข้าใจว่ามันจะช่วยให้เธอไม่กลัวตายอีกได้ยังไง รวมถึงเข้าใจภาวะที่ดูขัดแย้งกัน นั่นคือ ทำไมการอยู่กับรูปกายถึงเป็นความเบิกบาน และทำไมยามที่เป็นอิสระจากมันถึงเบิกบานไม่แพ้กัน
ฝากกดถูกใจ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง เอ็ก มีสุขทุกนาทีด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปค่ะ สนใจคุยกันรู้จักกันเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปที่ Facebook Fanpage มีอินมี กับพี่เอ็กมีสุขทุกนาที วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ